อัสสลามุอะลัยกุมครับผมทุกคนความอคติเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะครับความอคติเนี่ยมันสามารถที่จะแบบทำลายอะไรได้ทุกอย่างเลยทำลายความรักความผูกพันคนบางคนที่เราไม่รู้จักเมื่อเรามีอคติต่อเขาเราก็สามารถทำลายเขาได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์อะไรหากว่าคนเรานั้นน่ะมันมีความอคติมันก็สามารถทำให้คนคนนั้นน่ะเขากระทำในสิ่งที่มันแบบ แย่แล้วก็ขาดสติดูไร้เหตุผลดูแบบไม่มีกาลเทศะไม่รู้กาลเทศะเหตุการณ์ที่ผมจะนำเสนอทุกคนในครั้งนี้นะครับผมก็เป็นแบบนั้นเลยครับเป็นความอคติที่มันไม่รู้กาลเทศะเมื่อวานเนี่ยผมได้ทราบข่าวที่มีผู้ก่อเหตุทำการบุกเข้าไปสังหารชีวิตของบรรดาเด็กน้อยสามสิบกว่าศพแล้วผมเนี่ยก็ได้ไปดูคลิปสัมภาษณ์ซึ่งปรากฏว่าในนั้นเนี่ยมันมีการสัมภาษณ์ช่วงหนึ่งที่มันมีผู้ให้สัมภาษณ์เนี่ยครับเขาให้สัมภาษณ์ต่อเหตุการณ์ดังกล่าวแต่ปรากฏว่าเขานั้นขำออกมาหรือว่าแบบหัวเราะออกมา
อัปเดตยอดผู้เสียชีวิตเนี่ยสามสิบสองคน มียอดของคนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยไหมคะท่าน
บาดเจ็บสาหัสยังไม่ได้ยังไม่ได้อัพยังไม่ได้รับรายงานนะครับ ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นกี่รายครับ ทราบแต่ผู้เสียชีวิตครับ
ค่ะ ผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คนรวมถึงตัวผู้ก่อเหตุด้วยใช่แล้ว ใช่ใช่ไหมคะท่าน
<laughs> นี่ พอท่านถามขึ้นมาเนี่ยผมเลยคิดขึ้นมาเลยว่าเอ๊ะมันรวมอย่างวะ
อืม
เอ่อโทษนะอันนี้ขออนุญาตผมเลยคิดขึ้นมาเลยมันรวมอย่างไงพอดีผมทราบจากผู้กำกับนากลางฮะว่าถามถามก่อนโฟนอินเข้ามาเนี่ยว่าตายเท่าไหร่บอกตายสามสิบสองผมก็ลืมถามว่ารวมไอ้สามศพที่บ้านหรือยัง
อืม อืม
ค่ะ
อืมอืม
ครับ
ซึ่งในตอนเนี้ยณปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยหลายคนในประเทศเนี่ยก็คือมีความคิดเห็นเดียวกันว่ามันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรผมก็เลยได้ทำการเอาคลิปนั้นน่ะมาลงแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ไม่อะไรเนี่ยไม่ผิดหรอกไม่มีใครว่าหรอกแต่คุณจะหัวเราะเพื่อคุณจะขำเพื่ออะไรผมก็ลงคลิปนั้นมาปรากฏว่ามันก็มีกลุ่มคนของลัทธิสล็อตตี้เขาก็ได้ทำการลงคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอที่ผมเนี่ยได้ทำการตัดมาลงแล้วก็แสดงความไม่เหมาะสมต่อเหตุการณ์นั้นเขาก็ได้ทำการลงคอมเมนต์ไว้ว่า
การฆ่าเด็กเล็กเรื่องธรรมดาแสนโหดร้ายในสังคมโบราณ ในสมัยโบราณ ณ ดินแดนอาหรับได้เกิดธรรมเนียมอย่างหนึ่งค่อนข้างโหดร้ายและเผยแพร่ไปทั่วตะวันออกกลาง การฆ่าเด็กเล็กคือสิ่งปกติในสังคมอาหรับ ซึ่งชนเผ่าหลายแห่งก็ได้ต่อต้านธรรมเนียมนี้ หากแต่อีกจำนวนมากก็ยังคงทำการฆ่าเด็กเล็กไปรวมไปถึงการฝังร่างเด็กหญิงทั้งเป็น ก่อนที่จะถึงปีคศหกร้อยสามสิบ ลูกสาวมักจะถูกมองว่าเป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์โดยเฉพาะสังคมอิสลามในตะวันออกกลาง
แน่นอนว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากจะถามมากว่าเพื่ออะไรคุณลงคอมเมนต์แบบนั้นเพื่ออะไรลงคอมเมนต์แบบนั้นทำไมกันสาเหตุอะไรหรือว่าแรงจูงใจหรือว่าจุดประสงค์อะไรที่ทำให้คุณนั้นน่ะลงคอมเมนต์แบบนั้นคุณไม่ดูเวลาคุณไม่รู้กาลเทศะหรือว่าคุณไม่รู้ว่ามันไม่เหมาะไม่ควรที่จะลงอะไรแบบนั้นหรือว่าคุณตั้งใจที่จะเบนเข็มไปหาสิ่งใดไปหาอะไรเบนเข็มออกจากอะไรไอสิ่งที่คุณลงอ่ะคุณก็ลงอยู่ว่ามันเป็นยุคของอาหรับโบราณระยะเวลาเท่าไหร่เมื่อพันกว่าปีก่อนอย่างเงี้ยและไอสิ่งที่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เมื่อไม่กี่วันที่ได้ผ่านมานี้มันคือปัจจุบัน แล้วคุณจะลงเพื่อเบงเข็มให้คนมาเกลียดอาหรับเกลียดอิสลามเพื่ออะไร พยายามที่จะทำอะไรและทำทำไม ผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณนั่นน่ะจะเอาไอ้คอมเมนต์แบบเนี้ยไปเม้นกี่เพจหรือว่าไปเม้นที่ไหนบ้าง จุดประสงค์ของคุณเนี่ยคืออะไร อยากที่จะให้คนรู้ว่าโอ้ยพวกอิสลามพวกอาหรับเนี่ยมันฆ่าเด็กเป็นปกติอย่างนั้นเหรอ ของแบบนี้มันไม่ใช่ป่ะ คุณไปเอาข้อมูลมาคุณก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยุคอาหรับโบราณ และเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นขึ้นเป็นศาสนทูต คนที่หยุดสิ่งนั้นก็คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับชอบไหมล่ะ ถ้าชอบสรรเสริญท่านนบีของผมไหมคือเอาจริงๆผมไม่เข้าใจจุดประสงค์ของคุณที่อยู่ๆแล้วคุณเอาเรื่องแบบนี้มาลง ในขณะที่ผมนั่นน่ะกำลังแสดงความที่แบบเอ้ยมันไม่เหมาะสมนะต่อเหตุการณ์ที่มีเด็กถูกสังหารเป็นสิบสิบศพ แล้วก็มีผู้ใหญ่นั้นนะให้การสัมภาษณ์แล้วก็หัวเราะ แล้วคุณก็มาลงคอมเมนต์แบบนี้บอกว่าเนี่ยอิสลามอาหรับยุคโบราณเนี่ยนะมันฆ่าเด็กกันเป็นปกติเนี่ยนะพวกอิสลามอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นผมไม่เข้าใจจุดประสงค์ของคุณอ่ะ แล้วมันเกี่ยวอะไร คุณช่วยแบบอย่างน้อยอ่ะวางอคติก่อน แล้วก็แสดงความแบบเสียใจกับครอบครัวของเด็กเหล่านั้นหน่อยได้ไหม การคอมเมนต์ของคุณเนี่ยคือมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเลย เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นความเลวร้ายที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นในยุคปัจจุบันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา เอามาลงเพื่ออะไร เอามาลงทำไม เพราะอะไร แล้วคือคุณไม่รู้กาลเทศะเหรอ ผมอ่ะไม่ติเลยนะ ถ้าคุณจะเกลียดอิสลามไม่ชอบอิสลามมีอคติต่ออิสลาม เออคุณจะเล่นเอาแบบนี้ไปโพสต์ปุ๊บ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 หรือว่าอะไรเนี่ย ผมจะตอบกลับให้คุณได้ แต่เหตุการณ์แบบเนี้ยมันไม่สมควรแล้วไหมที่คุณนั้นจะเอาไอ้อคติตรงเนี้ยแล้วก็อะไรก็มาไอ้อิสลามก็มีนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้น มันไม่เกี่ยวข้องกันเลยครับ คืออย่างน้อยก็ช่วยรู้กาลเทศะหน่อยได้ไหมว่าอะไรมันสมควรไม่สมควร เวลาไหนที่คุณควรจะมีอคติ เวลาไหนที่คุณนั้นควรที่จะวางอคติ